เลขสองตัวนี้ มีสี่หากับหาหกเอ้ยหาสี่กับหาหก
ครับ
เน้นไปที่หาสี่
อืม
ครับผม
ครับเน้นหาซีกับหนึ่งสี่หนึ่งเนาะ
โอ้คนรูปหล่อได้เห็นเห็นหน้าแล้ว
ครับผม
อ่ารูปรอตัวกับมึงกำ ยกกำมึงบายสิเรายกกำมึงยกกำมึง
โอ้ยบอก
อีโซสาวให้เอ้ย พูดอ่ะโอ้
ไม่มีใครได้ดูภาพนี้ง่ายๆนะจะบอกให้
ครับโอ้ย
ครับ
ฮะ
เมษาเมษาปีหน้า
เมษาปีหน้าโอ้เมษาปีหน้า
หลายเดือน
อีกหลายเดือนอยู่เนาะ เมษาปีหน้าอีกบ่โดนเนาะ
หลายเดือนอยู่
ถามมาหากันทักมาหาเด้อเดี๋ยวที่ ไปเรียนน้ำหรือว่า
ครับ สิไปอยู่สิไปอยู่ไปตั้งอุดรขอนแก่นบุ่นล่ะ
ไม่
เพราะว่า
ไปนั้นอุดรขอนแก่นมาบุรีรัมย์นี่บ้านเจ้าของนี่
ไว้ทอดไว้ทอดกูต้องอยู่ว่าจะต้องให้อ้ายอ้ายไปพักอ้ายเฮ็ดงานกันหลักไปพักอยู่อยู่ขอนแก่น
อืม
เอาไว้ทอดกูให้เราเอามาให้น้ำนะ
เออ สำหรับแนวทางนี่ก็ที่ให้อยู่ตลอดเนาะ
บ้านไร่ล่ะ ครับมีให้อยู่ตลอดครับ
อืมดีดีดีขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้แนวทางมา
เลยมาจากไหนก็ให้ยังสั่นล่ะ
อืม
ให้มีโชคมีมานำกันแต่เฮ็ดบุญ
ใจดีเนาะเจ้าเนาะใจดีเนาะ
เอาล่ะ
<laughs> บ้าหลา
ก็ถือมาเรื่อยเนาะ
ฮะ
ถือมาถือมาเรื่อยก็ พอได้แบ่งปันนะนะถือมาเรื่อยแล้ว
อ๋อถึงมาเลยก็ได้แบ่งปัน
ไม่เรื่อยได้แบ่งปัน
ก็เลยแบ่งปันให้พี่น้องเลยเฮ็ดบุญนำกัน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่แหละครับบ่าวอิสราเอลโอ้บ่าวอิสราเอล บ่าวอิสราเอลของจริงของแท้
ของแท้
ของแท้เนาะบ่าว
ได้ยินเสียง
บ่แม่นบ่ได้
ครับ
บ่ได้ปล่อยให้ช่องอื่นตัวบ่าวอิสราเอลบ่ได้ออกลักปล่อยตัว
ตอนนี้
บ่มีครับบ่มีครับเลขมีจุดเดียวครับ
ปล่อย
แค่นี้แหละ
ปล่อยให้ช่อง ปล่อยให้ช่องไหน
ช่องเดียวปล่อยให้ช่องใดจ้า
ด้วยอย่างแล้ว
ฮะ
ไอ้พองพองช่องเดียวอยู่บ่ค่ะ
แล้ว
อืม จากแล้วเห็นเห็นออกหลายช่องเนาะ
โอ้ยจากเบอร์อีกผู้ใดเนาะ
จะไปเรียกผู้ใดเนาะ
แสดงว่าเป็นช่องเดียวนะคะ
เอ็กซ์เรย์น้อยนะ
แต่แต่เนาะ
เป็นช่องไอ้พองพอง
เขาว่าเขาอันนี้ก็มันก็
กับบ่ฮู้
แล้วแต่ดวงนั่นแหละเนาะ
แมน
เลขอะไร
ครับ
เขาบ่สามารถกำหนดได้ดอกว่าจะออกตัวใดตัวใด
แมนถูกต้อง
เอาได้มาจังซี่เขาก็ เอาตามนั้นล่ะ
แต่ว่าตามสถิติของบ่าวอิสราเอลมันเข้าตลอด
ครับ กินข้าวแล้วบ่กินกินข้าวแล้วบ่
มันใจ ยังครับยังครับหัวไปเก็บ ไปรับจอบมาเก็บไข่มาครับ
โอ้
จากโมงถึงน้ำหน่อยอยู่
หกโมงแรง
หกโมงแลง
บ้านเฮา
ของเขานี่ก็ทุ่ม
บ้านเฮาสี่ทุ่มกว่าแล้ว
บ้านเฮาสี่ทุ่มโอเวลาต่างกันประมาณ
สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง
ครับ
ครับสี่ชั่วโมงเป๊ะๆเลย
อืม
ระเบิดลงอยู่ว่าครับมื้อนี้
เป็นไงสถานการณ์เงียบสถานการณ์เงียบแล้วบ่
เจออยู่เลยแหละ ระวัง
เอาละครับเสาร์นี้แหละครับ
เงียบแล้ว
อืม
พักรบก่อนแป๊บนึงก่อนวะ
พักรบแป๊บนึง
เออ
เขายอมแล้ว
พักรบก่อนแป๊บนึง
แสดงว่าอืม
เขายอมแล้วเขายอมแล้ว
ดูแล ตัวเองเนาะให้ปลอดภัยเด้อค่ะเด้อบ่าวอิสราเอล
ถึงมันยิงเขาก็ยิงมากก็ยิงเขาก็ครับก็ระเบิดตุ้มตามอยู่นี่แหละ
อืม
เบิดขึ้นเบิดขึ้นกับเบิดขึ้นระเบิด
เขาบ่ยิงมา
ยิงฟังเลบานอน
ยิงเขา
เนาะ
นอนหลับอยู่บ่ฮะ
ครับมันก็ยิงปกติแหละ
เป็นตลา
ครับ
มันเป็นเรื่องปกติ
แต่มันมันบรุนแรงมันยิงป่าป่ายมันบรุนแรงคือ
ครับ
ยิงมาก
อืมบ้าวสิเร็วบ้าวสิเร็วมีแฟนไปนี่
นะ
ยังครับยังไม่มีครับ
เออเอาแล้วทีนี้
เอาแล้ว
เอา เอฟ ซี
ฟัง
เอฟ ซี ฟังนะบ่าวเอ
โสด
อิสราเอลยังโสดอยู่เอา เอฟ ซี ฝากด้วยพี่น้องเด้อเอออิสราเอลยังโสดอยู่นะพี่น้องเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาเดี๋ยวหาผู้สาวให้
ติดต่อไอ้พองพองหรือว่าทีมงาน
เพิ่นอายุเท่าไหร่
บ้าบ้าวอิสราเอลเพิ่นถามบอกอายุได้บ่อายุเท่าไหร่
อายุสี่สิบครับ
สี่สิบพอดี
โอ้
โอ้สี่สิบกำลังเห่าเนาะครับ
พอดีพอดี
หนุ่มๆอยู่นะครับกำลังเพิ่นครับมึงเพิ่นน่ะ
สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
เออ
เอาก็ตีเป็นเลข
ตีไปเลยอีกแล้ว
ตีเป็นเลขอีกแล้วแล้ววะ
เอากันเนาะ
แล้วว่าตีเป็นเลขอีกแล้ววะนะเออ
สี่ศูนย์สี่หนึ่งเด้อพี่น้องเจ๊ตังเราบอก
พอดี
สี่สี่สิบพอดี
เจ้าหูว่าว่าเจ้าดังนี่คนอยากเห็นหน้าเจ้าขนาดนี้เบา เอฟ ซี นี่โอ้ยหน้าตาเป็นยังไงลังเทียนเพิ่นคอมเมนต์มาในช่องหลายๆช่องเนาะเพิ่นบอกว่า มันโกหกมันทำคอนเทนต์ขึ้นมามันโทรกันในประเทศนี่แหละพะนะมันสิประเทศจังไหนเพิ่นอยู่อิสราเอลก็บ่เสียกันอยู่
ของแท้
เออ
นี่แหละของแท้นี่
ครับ
นั่นแหละครับ
อิสราเอล
เป็นเรื่องปกติเนาะเป็นเรื่อง
ครับครับมัน
เป็นเรื่องปกติครับ
อืม
เพิ่นว่าเฮาสร้างคอนเทนต์น่ะนะ
น้อยยังเข้าใจว่าครับเป็นเรื่องปกติแล้วยังเข้าใจเนาะ
เราเข้าใจเรา
จะได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางตัวเลขนะคะ
คอมเมนต์เขาไปเบิ้งซื้อช่องแล้วผมก็ตอนนี้คอมเมนต์ซื้อช่องอ่ะนะ
เออแล้วขอบคุณทุกช่องเลยแล้วขอเอาเบาพี่กับแก้มมีกับแก้มแล้วเบาให้พุ่นน่ะ
เอา
ซอยจุซอยจุ
อยู่นี่ไม่มีครับอยู่นี่
นี่วะซอยจูอยู่พุ่น
เขากินนะครับ
บ่
อืม
บ่มีครับบ่มีมีแนวกินดีๆคือบ้านเฮาเหรอครับ
กินหยังมาม่าปลาป๋อง
แม่นละครับอยู่จังสี่ละอยู่
หนาเล่าอยู่เด้อ
อยู่ภาษาอยู่นี่
ผลผลผลไม้ผลไม้ผู้อื่นบ่อยากนอนบ้านเฮาบ่มีกินเด้ผลไม้
เออเอา
ผลไม้หลายอยู่ครับ
บ่าวอิสราเอลย้ำย้ำตัวเลขให้พี่น้องอีกสักรอบหนึ่ง
บ้านเฮามีแต่บักม่วง
อ่าสามตัวเนาะสองจุดเนาะครับเนาะ
ครับ
หนึ่งสี่หนึ่งกับสองแปดสาม
ครับ
เลขสองตัวนี้ มีสี่ห้ากับห้าหกเอ้ยห้าสี่กับห้าหก
ครับ
เน้นไปที่ห้าสี่
อืม
ครับผม
ครับเน้นหาซีกับหนึ่งสี่หนึ่งเนาะ
โอ้คนรูปหล่อได้เห็นเห็นหน้าแล้ว
ครับผม
อ่ารูปรอตัวกับมึงกำยกกำมึงบายสิเรายกกำมึงยกกำมึง
โอ้ยบอก
อีซอสาวให้เอ้ยพูดอ่ะโอ้
บอกให้
ครับโอ้ยเอาบอรบกวนแล้วครับ
เอาอยู่ดีมีแฮงเด้อบ่าวอิสราเอล
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เพิ่นลบลากัน
ครับ
ขอให้ปลอดภัยเด้อ
ดีมีแฮงยัง
ครับผมโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่แล้ว
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอให้หนุ่มอิสราเอลปลอดภัยเด้อ
อ่าตัวเดิมตัวเดิม
ไปเบิ่งเด้อช่องเจตังหัน
หนึ่งสี่หนึ่ง
เออ
ไปคอมเมนต์ซอยแหน่
สามเออสองแปดสาม
อืมห้าสี่ห้าหก
ห้าสี่ห้าหก
อันที่
กันสี่หนึ่ง
เจอแล้วมีอยู่
ไม่มีกัน
บอกแล้วเดี๋ยวมันจะ
สี่หนึ่งมีด้วยนะสี่หนึ่งอ่ะตัด
หนึ่งสี่หนึ่ง
อ่าหนึ่งสี่หนึ่ง
ชาติพุทธิล่ะ
แล้วก็
สองแปดสาม
สองแปดสาม
ห้าสี่ห้าหก
ห้าสี่ห้าหก
เน้นหนึ่งสี่หนึ่งกับห้าสี่
บอกผมทำเราค่อย
สามตัวก็ตัดเล่นเอา
โอเคครับ
โอเคครับ
แหมกับ
คันว่า